มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เช็คเงื่อนไขนะคะ สินเชื่อกรุงไทยใจดี ให้ยืม 100,000 ผ่อนเดือนละ 1,653 บาทค่ะ ธนาคารกรุงไทยได้ออกผลิตภัณฑ์สินเชื่อกรุงไทยใจดีนะคะ ให้ยืมปล่อยกู้ 100,000 สมัครผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร รู้ผลไว อนุมัติภายใน 5 นาที ไม่ต้องมีหลักประกันค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละ 1,653 บาท ชำระคืนนานสูงสุด 84 เดือน ถือเป็นสินเชื่ออีกหนึ่งทางเลือกในการช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาด้านการเงิน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ของโควิด -19 นะคะ ทั้งนี้นะคะ จากสถานการณ์ของโควิด -19 ที่กินระยะเวลายาวนาน ส่งผลต่อเศรษฐกิจภายในประเทศอย่างรุนแรงนะคะ หลายธุรกิจยังต้องปิดตัวเพราะว่าแบกรับภาระหนี้สินไม่ไหว ขณะที่ลูกจ้างอีกหลายคนก็ต้องตกงานค่ะ หรือว่ามีรายได้ลดลง และอย่างที่ทราบกันดีว่าปัญหาดังกล่าว ทางหน่วยงานภาครัฐนะคะ ไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้ออกมาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผ่านโครงการต่างๆ มาแล้วอย่างต่อเนื่อง มีทั้งรูปแบบโครงการใหม่แล้วก็ต่ออายุโครงการเดิมออกไปอีก ทั้งนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนลงได้บ้างค่ะ โดยล่าสุดนะคะ ธนาคารกรุงไทยซึ่งเป็นธนาคารของรัฐ ได้ออกโครงการสินเชื่อกรุงไทยใจดีให้ยืม ปล่อยวงเงินกู้ 100,000 บาท สมัครง่ายผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะคะ รู้ผลภายใน 5 นาทีไม่ต้องมีคนค้ำค่ะ สินเชื่อกรุงไทยใจดีนะคะ มีเงื่อนไขแล้วก็รายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ วงเงินหมุนเวียนสำรองพร้อมใช้สูงสุด 100,000 บาท ทุกคนจะได้ไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับเครดิตแล้วก็ฐานเงินเดือน สมัครง่ายค่ะ ผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทย Next รู้ผลภายใน 5 นาที ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกัน ไม่ต้องใช้เอกสาร ไม่ใช้ไม่เสียดอก ฟรีค่าธรรมเนียม ระยะเวลาในการกู้ 1 ปี ต่ออายุทุกปีโดยอัตโนมัติ ผ่อนชำระคืนนานสูงสุด 84 เดือน หรือเพียงเดือนละ 1,653 บาท คุณสมบัติของผู้กู้เป็นลูกค้าธนาคารที่มีบัญชีเงินเดือน กับธนาคารกรุงไทยนะคะ และก็ได้รับเชิญชวนให้สมัครสินเชื่อผ่านกรุงไทย Next หรือว่า กรุงไทยคอนเน็กเท่านั้นค่ะ อัตราดอกเบี้ยนะคะ ต่อปี 15-24% คิดดอกเบี้ยเฉพาะยอดที่ใช้วงเงิน ระยะเวลาในการกู้ 1 ปี ต่ออายุทุกปีโดยอัตโนมัตินะคะ กรณีที่ผ่อนชำระดีและเป็นไปตามเงื่อนไขของธนาคาร การแจ้งหนี้และค่าธรรมเนียม สินเชื่อประเภทดังกล่าวเป็นเงินกู้หมุนเวียน ดังนั้นจะคิดดอกเบี้ยก็ต่อเมื่อมีการเบิกถอนวงเงินไปใช้เท่านั้น โดยธนาคารจะจัดส่งใบแจ้งหนี้ทางไปรษณีย์หรือทางอิเล็กทรอนิกส์ตามที่ลูกค้าได้เลือกเอาไว้ตอนสมัคร ซึ่งการชำระคืนลูกค้าสามารถเลือกชำระขั้นต่ำเฉพาะดอกเบี้ยได้ โดยธนาคารจะทำการหักชำระจากบัญชีออมทรัพย์ ซึ่งจะมีรายละเอียดต่างๆ ระบุเอาไว้ชัดเจน อาทิ วงเงินกู้ จำนวนเงินต้นคงเหลือ ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยผิดนัดชำระถ้ามีนะคะ ค่าธรรมเนียมเบี้ยปรับถ้ามี รวมไปถึงเงินที่ต้องชำระเป็นต้นค่ะ กรณีผิดชำระหนี้นะคะ หากว่าลูกค้าผิดชำระหนี้ตามสัญญา ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยปกติสูงสุดที่เรียกเก็บจริง ตามที่ระบุไว้ในสัญญานะคะ บวกร้อยละ 3 ต่อปี โดยอัตรารวมสูงสุดของดอกเบี้ยนะคะ ค่าปรับค่าบริการค่าธรรมเนียมใดๆ ไม่เกินตามประกาศของธนาคาร ซึ่งปัจจุบันไม่เกินร้อยละ 25 ต่อปีค่ะ โดยคำนวณบนฐานเงินต้นที่คงค้างชำระทั้งจำนวนนะคะ เงื่อนไขค่าบริการไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ค่าอากรสแตมป์นะคะ 0.05% จากวงเงินที่ได้รับอนุมัติ แต่ไม่เกิน 10,000 บาท และอาจเปลี่ยนแปลงตามประกาศของหน่วยงานราชการกำหนดค่ะ ค่าติดตามทวงหนี้นะคะ ตามประกาศของบมจ.ธนาคารกรุงไทย ทุกรอบของการผิดนัดชำระ ข้อควรระวังสำคัญก็คือ ต้องชำระหนี้ให้กับธนาคารตามจำนวนแล้วก็ตามรอบที่กำหนดนะคะ สินเชื่อกรุงไทยใจดีให้ยืม 100,000 ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ ที่ออกมาเพื่อช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้า ที่มีบัญชีเงินเดือนกับแบงก์กรุงไทย สมัครง่ายผ่านแอปพลิเคชันของกรุงไทยเน็กค่ะ รู้ผลอนุมัติรวดเร็วทันใจ 5 นาที ผ่อนค่างวดนะคะ ขั้นต่ำนานสูงสุด 84 เดือน ที่สำคัญไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือว่าคนค้ำประกัน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center โทร 02 111 1111 หรือว่าธนาคารกรุงไทยทุกสาขา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ